ขอบคุณครับพี่น้อง หลังจากเฮาซ่อมเครื่องแล้วเมื่อวาน คลิปก่อนหน้านี้นะครับเนาะ จะไปดูเครื่องครับ เครื่องว่า เครื่องของเราน้ำมันจะอยู่บ่ครับ หลังจากเฮาซ่อมปั๊มแล้วแล้ว อ่ะ เบิ่งข้างหลังนะครับ ข้างหลังเปิดแฟลชเด้อพี่น้อง หกจักหน่อยครับในนี่ จักหยังเป็นหยังแหน่พี่น้อง ห้องเก็บของ ห้องเก็บของของเราก็ถือว่าอยู่เด้อพี่น้อง บ่มีฮอยรั่วครับมื้อนี้ มีฮอยรั่วพี่น้อง อันนี้ถือว่าน้ำมันหยอดโซ่ครับ น้ำมันโซ่เหี่ย ผมเติมเมื่อวานล้นถังพี่น้อง เติมล้นถังเลยครับ น้ำมันเหี่ยลงมานี่ครับ เมื่อวานครับ ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ผมสิไขออก น้ำมันที่ยังในถังเอาครับ เติมไว้เต็มถังเลยพี่น้องเมื่อวาน ชึบ น้ำมันยังเต็มอยู่ครับ เห็นบ่พี่น้อง น้ำมันยังเต็มอยู่เลยพี่น้อง เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่ง ผมจับโทรศัพท์มือนี้กันครับ เห็นบ่ฮะ บ่เห็นพี่น้อง น้ำมันครับ ยังเห็นฮะ น้ำมันเต็มถังเลยครับ เบิ่งนะครับ เคียงไว้เบิ่งพี่น้อง นี่เคียงมา เห็นบ่ครับ น้ำมันจะล้นนะครับ พี่น้อง น้ำมันยังเต็มเหมือนเดิมพี่น้อง ปิดฝาครับ น้ำมันได้ไหลออกแบบนี้แล้วพี่น้อง ผมเติมไปล้นเลยครับเมื่อวาน ปิดครับนี่ มันปูหมวกเลยเหี่ยไปจังซั่นครับ เห็นบ่พี่น้อง ฮอยเหี่ย ฮอยเหี่ยก็ย่อยลงจังซี่แหละครับ ย่อยป๊อกลงจังซี่แหละพี่น้อง แต่ว่าทางใต้ ทางใต้แท้ๆบ่มีครับ นี่ทางใต้แท้ๆบ่มีครับ มีหม่องสวยนะพี่น้อง ถือว่าประสบความสำเร็จนะพี่น้อง ซ่อมอยู่ ซ่อมแบบบ้านๆ ปกติเฮาเติมมาจังซี่ ยามมื้อเช้ามาเต็มพื้นอยู่ครับ หมดเลยเด้อครับพี่น้อง ถือว่าเบิดเลย คลิปนี้ผมก็บ่ให้ยาวนะครับเนาะ ลงคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อ กลับหัวบ่พี่น้อง อู้ ผมกลับหัวกล้องกันครับ ผมกลับหัวกล้องกัน หมุน <laughs> เอาครับ เอา อยู่พี่น้องเนาะ ถือว่าอยู่ครับ อาทิตย์นี้ ลงคลิปก่อนนะครับ